ลูกไก่เหลืองหางขาวนะครับกับ แม่ไก่ชีนะครับเจ้าไข่มุก นะครับพันดุ เมื่อคืนนี้ งูเห่านะครับเข้ามากิน ลูกไก่แล้วก็กินไข่ที่ยังฟักไม่เสร็จนะครับ แม่มันสู้จน งูกัดตายเลยนะครับ น่าจะพ่นพิษใส่ตาเพราะว่าไม่มีบาดแผล ฝังเรียบร้อยนะครับ นะ ก็ตอนนี้เป็นลูกกำพร้าโอ้ยลูก เก่งยังเลย โดดลงเลย โดดก็เจ็บสิลูก ไปเนาะไปนั่งกันลูก ก็ต้องเป็นแม่แทนมันแล้วตอนนี้ เนี่ยเตรียมลัง เตรียมลังเตรียมกล่องไว้ให้เขา ครับ อ๋อ ก็ต้องดูกันไป นะครับสองเหลือสองตัว ไข่เหลือสามฟอง ไม่รู้ว่า ตายโคมหรือว่า จะฟักนะครับอีกสองอีกสามฟอง ตอนนี้นะครับ เหลือสองตัวนี้ครับไม่รู้จะ ตั้งชื่ออะไรดี ให้ สมาชิกนะครับแล้วก็ผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วยตั้งชื่อให้หน่อยนะฮะสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับมินิน ลูกเจ้าเหลืองหางขาว กับแม่ แม่ไก่ชี นะครับ น่าจะได้พ่อ ตัวหนึ่งแล้วก็น่าจะออกมาเป็นลักษณะ คล้ายๆเบญจรงค์ตัวหนึ่งนะครับ ไม่แน่นะครับเดี๋ยวเรามาตาม นะฮะลงลุกลง ลงลงบ้านใหม่บ้านใหม่ บ้านใหม่เนาะ ดูที่สำรวจดูที่ลูก บ้านใหม่เป็นไงบ้าง อืม ชอบสิ สะอาด นะครับบ้านใหม่เขา เดี๋ยวเอาน้ำเข้ามาก่อน เตรียมน้ำ น้ำก็ให้สูงไม่ได้เดี๋ยวจมน้ำนะครับ นี่บ้านเก่าเขานะครับ อ่าเด็กๆ <laughs> ในบ้านใหม่บ้านใหม่กำลังสำรวจกันอยู่ พี่กับน้อง ตัวสีที่มีสีดำมากหน่อยนะครับเกิดก่อนวันหนึ่งนะครับ เกิด วันเช้าวันที่สิบสี่เลย ส่วนเจ้า ตัวที่สองนี่เช้าน่าจะเป็น คืน คืนวันที่สิบสี่ ยามรุ่งสิบ สิบห้า ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า เราไปตอนเช้าก็เจอแล้ว เขาออกมาแล้วนะครับ ฝากตั้งชื่อกันหน่อยนะครับ จะชื่ออะไรดีนะครับสองตัวนี้ ชื่อว่า อะไรดีอ่ะ แต่ถ้าผมเรียกผมก็เรียกไอ้ตัวดำนั่นน่ะเจ้าหลง เพราะผมเคยมีหมาอยู่ตัวมันหลงมาอยู่ใต้ท้องรถเข้ามาเลี้ยงก็เป็นสีดำแต่เป็นดำล้วน กำลังกินน้ำกันพี่กับน้องกินน้ำ เอาน้ำให้กินนะ แต่ดูแล้วเปรียวหน่อยนะฮะ ดูแล้วมีหน่วยก้าน นะครับ น่าจะโอเค ครับ แต่ก็ไม่สามารถแยกผู้แยกเมียได้นะครับตอนนี้ แต่ผมจากประสบการณ์นะครับที่เลี้ยงมา ไอ้ ไอ้ดำนี่น่าน่าไอ้เจ้าหลงนี่น่าจะ ตัวผู้ครับ ไม่แน่อาจจะผู้สอง นะครับ เมียหนึ่งผู้หนึ่งก็ดี นะครับแต่ก็ไม่เอาผสมกันนะครับเพราะว่า แม่กับไอ้พี่กับน้องผสมกัน พ่อไอ้เชื้อสายเดียวกันผสมกันจะไม่ดี นะครับ ไก่มันก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อยสู้แล้วก็ไม่แข็งแรงนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับเจ้าสองลูกกำพร้าตัวนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ